ไม่แต่โยนมันขึ้นอยู่ โยนมันขึ้นไปข้างหลังข้างหลังมันก็ติดไง ใช่ใช่ไอ้วินมอไซค์อ่ะ แม่มัน
เป็นไรไหม
ข้างมันมันเล็บจิกเข้าข้างในด้วย
ข้างในปลา
ชี้ถูกไหมคะเนี่ยไม่ไม่เห็น
ต้องไล่ออกจากภูมิภาค ให้ให้ไปไปแจ้งไอ้ไอ้นี่ไอ้ ไล่ออก
คุณป้าน่ะขายก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมคะ
ครับผม
มันราคาขั้นต่ำสี่สิบ
ครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยเคยขอป้ากินเอาป้าสงสารป้าให้ใช่ไหมคะแล้วก็มาบอกกับป้าว่าฉันท้องนะฉันขอก๋วยเตี๋ยวกินได้ไหม ตอนนั้นป้าไม่ให้แต่วันเนี้ย มาขอฉันมียี่สิบฉันขอซื้อยี่สิบป้าก็ทำให้แล้วทีนี้ป้าก็ไปนั่งร้านเจ๊ใช่ไหมแล้วป้าก็พูดว่า ให้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะยี่สิบบาทเนี่ยขอแล้วขออีกก็สงสาร เขาบอกว่าป้าน่ะเอาเขามานินทา แต่ป้าพูดให้เขาได้ยินเขายืนอยู่
นะครับ
แล้วป้าตีกับเขาก่อนแล้ว
อือฮึ
ลงไม้ลงมือกันแล้วกับป้าเอง
ครับผม
แล้วเที่ยวนี้คือ เจ๊เจ้าของร้านเขารำคาญเขาก็เลยบอกว่าออกไปทะเลาะกันที่อื่นแล้วเขาก็บอกว่าตกลงมึงจะเอากูอีกใช่ไหมเขาว่าเจ๊
ครับ อ่า อ่า
ตกลงมึงจะเอากูด้วยใช่ไหมเขาก็ปีใส่เจ๊ลูกสาวเขาก็ป้องกันแม่เขา
อ่า อ่าครับ อ่าครับ
ก็คือผลักออกไป แล้วเขาก็บอกเออมึงอยากเจอกับกูใช่ไหมเขาก็ไปเอาลูกเข้ามา
อ๋อ
ทำร้าย สาเหตุคือจากป้า
ลูกลูกชายเขาอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
สามสิบกว่าแต่เขาไม่สมบูรณ์นี่เขาว่ามีบัตรคนพิการ
อืมก็คือตัวใหญ่แล้วก็อายุเยอะแล้ว
น้ำหนักเป็นร้อยโล
อ่าเขามาทำอะไรกับพี่คนนี้มั่งอะครับ
ใหญ่ อุ้ยขึ้น ขึ้นไปคล่อมเลยนะถ้าเผื่อว่าหัวหน้าวินเนี่ยหัวหน้าวินที่เขามาช่วยน่ะน้องคนนั้นน่ะ ถ้าเขาไม่มาช่วยป้านี่เป็นคนติดคุก
อ๋อทำไมอ่ะ
ป้าก็ต้องจัดไง นึกออกไหมเรา
อ๋อ
ทำร้ายเขาอ่ะมันไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับเขามันเกี่ยวกับเรา
อ่า
ป้าคงเอาตายอ่ะเพราะป้าถืออาวุธแล้วไง
อ๋อ
นึกออกไหมแต่พอดี หัวหน้าวินเข้ามาลากออก แต่มันก็ทำไม่ถูกเนาะทำผู้หญิงอ่ะ
อืมแล้วตอนนี้เขาไปไหนแล้วอ่ะ
ตำรวจเอาไปแล้วไงคะ
อ๋อเอาตำรวจเอาไปแล้ว
ค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ใช่ คือทะเลาะเข้าไปทั่วแต่ละวันค่ะ ป้าเมตตามานับครั้งไม่ถ้วนคือให้กิน แล้วป้าก็พูดให้ได้ยินให้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายไม่ให้แล้ว
อืม
มันบ่อย เขาหาว่าป้านินทาเขากูก็จ่ายแล้วยี่สิบบาท ป้าพูดให้เข้าใจว่าให้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายต่อไปไม่ให้แล้ว สาเหตุมันแค่นี้แหละลูกทำไม นักข่าวเร็วจัง
แป๊บนึงอะพี่เหตุการณ์มันเป็นยังไงอะพี่
ก็คือว่าตอนแรกอ่ะเขาทะเลาะกับป้าขายก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
ทะเลาะกันเรื่องซื้อพวกแบบยี่สิบบาทแกขายสี่สิบบาทไง
ยี่สิบบาท
ครับ
แล้วทีนี้เขาแบบ
ก็คือ
มียี่สิบบาทขอซื้อยี่สิบบาทได้ไหม
ให้แต่ว่า
อืม
ป้าก็เลยบอกว่า
ต่อไปไม่ให้แล้วนะ
อืม
ให้แค่ครั้งเดียวครั้งนี้นะต่อไปไม่ให้แล้ว
อ่าครับ
ค่ะแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็ไม่พอใจเขาก็มายืนด่าป้า
ครับผม
ด่าป้าเสร็จแล้วป้านั่งอยู่ในบ้านหนูไง
อ่าครับ
แล้วทีนี้เหมือนทะเลาะก็ด่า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 กันอ่ะแล้วก็
ตีกันแล้วตีกับป้าก่อน
ตีกับป้าก่อนแล้ว
อืม อ่าครับ
แล้วทีนี้แม่แม่เหมือนหนูเขาก็แบบ ทำไมเสียงดังอะไร
รำคาญ
รำคาญ
อย่างนี้ใช่ใช่ไหม
อ่าก็เดินออกมาใช่ไหม
ให้ออกไปที่อื่น
ก็เดินออกมาก็ก็ว่า
อ่า
เขาจะทำร้ายแม่
ก็ว่า
อ่า
อ่าแล้วเขาก็แบบว่าแบบจะเอาเรื่องจะเอาเรื่องกับแม่หนูด้วยหนู
แม่คนนี้
ครับผม
ก็เห็นเขาหนูก็เลย
จะทำร้ายแม่
เข้าไปปกป้องแม่
อืมแล้วเขาทำอะไรพี่
แล้วทีนี้หนูก็ไล่ไล่ไปคะ
เขาเขาทำอะไร
เขาไปตามลูกชายเข้ามาทำร้ายคนนี้
ตอนแรกเขาเขาอ่ะขู่ขู่แม่ว่าจะจะเอาเรื่องจะจะแบบมีเรื่องกับแกใช่ไหม
อ๋อ อ่า
อ่าหนูก็เลยเขาเห็นแล้วว่าเขาอ่ะเข้ามาประชิดตัวแม่
ครับผม
ไอ้ทีนี้หนูก็เลยออกไปกันไว้ให้
อืม
แล้วก็แบบมีการกระทบกระทั่งนิดหน่อยแล้วเขาก็เลย แบบจะเอาจะจะเอาเรื่องกับเขาใช่ไหมเขาก็เลยไปตามลูกเขามาลูกเขาตัวตัวสูงกว่าพี่
อืม ครับ
น้ำหนักเป็นร้อยโล
ตัวใหญ่ๆกว่าพี่
อ่า
เป็นร้อยโล
อ่า แล้วเขาทำอะไรพี่มั่ง
ตอนแรกเขาเดินมาเขาเดินมาแล้วเขาก็ไปหยิบหินน่ะหยิบหินที่วางอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า อ่า
กระเบื้องเอามาปาใส่ใส่หนูแล้วแล้วทีเนี้ยมาถึงเดินมาถึงหน้าบ้านอ่ะเขาจะเอาหินมาปาก่อนแล้วทีเนี้ยหนูหลบเขายังไม่ได้ปาหินนะหนูหลบเสร็จหนูก็เลยถีบเขาออกไป
ครับผม ครับ
แล้วเขาเหมือนแบบสู้หนูไม่ได้เขาก็เลยให้ลูกหนูอ่ะไอ้ไอ้ลูกให้ลูกเขาอ่ะมาทำหนูเลย
อืมใช้ใช้หมัดหรือใช้อาวุธอะ
คือเขาจะต่อยแหละแต่ก็หลบเราเราก็พอมีหลบเราก็มีศิลปะป้องกันตัวแล้วเราก็หลบเราก็
อ่า
หลบไปใช่ไหมแล้วเขาก็เลยทีเนี้ยเข้ามาใส่ทีนี้เข้ามาใส่อะไรก็ไม่รู้แล้วอ่ะ
อืมที่หน้านี่เราก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรมั่ง
ใช่ ไม่รู้โดนอะไรบ้างแต่ว่าไม่โดนไม่โดนทุบ ไม่โดนเอาของแข็ง
น่าจะเป็นหมัด
น่าจะเป็นเล็บ
แล้วก็มีแผลตรงเนี้ยแล้วก็จิกเล็บเขาจิกเข้าตาด้วย
อืมแล้วพี่ รู้จักเขาปะหรือไม่รู้จัก
คือเหมือนเหมือนเขาก็เป็นแม่บ้านอยู่แถวไป อะไรนะศาลเจ้าศาลเจ้าเนี่ย
อ๋อข้างใน
ที่ชายตรงเนี้ยค่ะแล้วเขาก็เดินผ่านไปผ่านมา
อ๋อ
เหมือนแบบเป็นคนจรด้วยอ่ะเป็นคนจรทั้งทั้งแม่ทั้งลูกเลย
อ๋อ อันนี้เราจะแจ้งความดำเนินคดีกับเขาไหม
แจ้งความเพราะว่าเขาอาศัยอยู่ตรงเนี้ยถ้าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้แบบโดนจับเราก็ไม่สบายใจ เราก็อาจจะ
เพราะ
บางทีเขาเดินผ่านเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะมาทำร้ายเราไหม
ก็คือเรื่องก็คือเรื่องของเรื่องเขาจะมาทำร้ายแม่เรา
ใช่
ก็เราไปช่วย
ใช่ช่วยแม่